ทุกครั้งที่ย้อนมองกลับไปในวันวาน ฉันได้เริ่มต้นมาอย่างไร เดินตามพระองค์มอบชีวิตไว้วางใจพระองค์นำให้มีวันนี้ เรื่องราวที่ดูว่าเป็นไปไม่ได้ พระองค์ทรงนำในทุกที สิ่งที่มีในใจวันนี้คือความซาบซึ้งในรักมากมายอยากขอบพระคุณพระองค์เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหลเหมือนหยาดฝนโปรยปราย อยากขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ
ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ได้กลับมาอยู่ที่แสงสว่างอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ดิฉันย้ายไปอยู่ที่แสงสัจธรรมนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับปีนี้นะคะ เอ่อพระเจ้าตอบคำอธิษฐาน กับการรอคอยเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้สามีดิฉันได้รับความรอด ก็ขอบคุณพระเจ้าชีวิตเปลี่ยนไปมากมายค่ะ จากการดำเนินชีวิตเปลี่ยนไปแต่ว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดี ที่ดีมากๆนะคะ ทั้งการงาน การงานที่สามารถที่จะเดินไปทำงานได้ ดูแลสามีได้ ดูแลบ้านได้ เป็นแม่บ้านที่ไม่เคยเป็น ดิฉันเป็นแม่บ้านที่ไม่เคยเป็นจริงๆ ก็คือไม่เคยดูแลบ้าน แต่ตอนนี้มันอยู่ในมือดิฉันทั้งหมดนะคะ แล้วก็พระเจ้า พระเจ้าจัดเตรียมหนทางจริงๆ ในการ เอ่อ เดินไปข้างหน้านะคะ แล้วก็พระสัญญาของพระเจ้าที่บอกว่าลูกของเจ้าเราจะสอน พระเจ้าสอนลูกดิฉันจริงๆค่ะ ที่เห็นก็คือ อื เมื่อคืนนี้เอง ดิฉันไม่คิดว่าอยู่ๆลูกจะบอกว่า เออ คิดถึงยาย คิดถึงลุง ซึ่งไม่มีใครไปหาเขาเลย การ์ตูนบอกว่าอยากไปหายาย อยากไปหาลุง ทำอะไรไปให้กินดี ปีใหม่เนี้ยไม่มีใครไปหาลุงไม่หาไปหายายเลย ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ มันเหมือนการถ่ายทอดที่ ดิฉันก็ดำเนินชีวิตแบบนี้มาตลอด คือดูแลครอบครัวดูแลพ่อดูแลแม่มา ตอนนี้มันไปถึงที่ที่ลูกแล้วค่ะ ก็เหลือลูกอีกคนนึงที่พระเจ้าจะสอน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาปี สองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วก็นอนหลับหลับตื่นขึ้นมาในวันที่ หนึ่ง มกราคมของปี สองพันสิบหก พร้อมกับความฝัน ปกติเราเป็นคนไม่ฝัน เราฝันว่า เราได้เล่นรถไฟเหาะ เอาแล้วไง ตลอดทั้งปี สองพันสิบหก เนี่ย ก็เต็มไปด้วยเหมือนรถไฟเหาะเลยค่ะ สิ่งแรกก็คือขอบคุณพระเจ้าในเรื่องของการเรียน เรียนมานานมาก แล้วก็จบในปี สองพันสิบหก แล้วก็มีเรื่องราวผ่านมามากมาย แล้วพระเจ้าก็สอนให้เราได้เดินกับพระเจ้าด้วยความเชื่อกับพระเจ้า แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของพลังของการอธิษฐาน ทั้งคำอธิษฐานไม่ว่าจะเป็นทั้งครอบครัวของเราเอง หรือว่าพี่น้องนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดคือ พอเราเรียนจบพระเจ้าก็ให้งานในตำแหน่งใหม่ ซึ่งก็จะเริ่มในปีนี้ สองพันสิบเจ็ด แต่ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เมื่อคืนไม่ฝันอะไรเลย นอนหลับฝันดี ไม่ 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 ไม่เป็นรถไฟเหาะ ก็ ก็สิ่งหนึ่งที่เรียนรู้ก็คือว่า ไม่ว่าเราจะพยายามที่จะควบคุมสิ่งใดๆก็แล้วแต่ แต่เราก็มีความจำกัดในความเป็นมนุษย์ เรากลับไปหาพระเจ้า พระผู้สร้างเราเอง แล้วก็ ก้มลงอธิษฐานกับพระองค์ พระเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นคำตอบสำหรับทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็ ก็เรียนรู้ที่จะขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าฉันได้เข้ามานี่แล้วก็ขอขอบคุณพระเจ้านิดนึงค่ะ เพราะว่าฉันอยู่ในคำเจนุสฉันก็อยู่ดีอยู่อยู่สบาย แต่ว่าฉันเลยออกมาจากเจนุสฉันมามาค้าขายแล้วมาค้าขายนี่นะเพราะฉันต้องตื่นแต่เลิกสามตีสามตีสี่ฉันก็ตื่นแล้วไปตลาด แต่ทุกๆคนเขาก็เตือนฉันบอกว่าระวังนะเธอไปตลาดตอนเช้าๆอย่างนี้นะเขาจะลืมกระเป๋า เขาก็บอกว่าอย่างนั้น แต่ฉันจะออกจากบ้านที่ไหน ฉันก็ขอกับพระเจ้าขอฝากชีวิตของฉันไว้กับพระเจ้าทุกวัน ขอพระเจ้าคุ้มครอง และฉันก็ปลอดภัยไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้น แต่หลายๆคนนะเจอบ่อยๆนะเจอเราเพราะว่าเขาลืมกระเป๋าตอนเลิกอ่ะ อันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าพระเจ้ารักษาอย่างดีและปลอดภัยและขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ
พระเจ้าค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ได้มานมัสการที่คริสตจักรแสงสว่างแห่งนี้นะคะ ได้มีโอกาสได้ เอ่อ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่นำสามีก็คือพี่แอร์ที่เราอธิษฐานกันมา เป็นน่าจะห้าหกปีค่ะ ต่อสู้ทางจิตวิญญาณกันมานักต่อนักนะคะ ซึ่งเราไปเราไปโบสถ์แล้วเขาไปวัด เราไปโบสถ์แล้วเขาไปวัดอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นการที่ที่มีความรู้สึกแย่มากแล้วขอพระเจ้าที่จะช่วยด้วยเถิดที่เราจะเป็นพระพรซึ่งกันและกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในพระเยซูคริสต์พระเจ้าก็ตอบรับคำอธิษฐาน แล้วก็มาที่นี่พี่ สามีนะคะก็ได้บัพติศมาที่นี่ แล้วขอบคุณพระเจ้าที่ จะขอบคุณพระเจ้าแทนพี่วาด พี่วาสนานะคะ วันนี้เข้ามาไม่ได้ เขาเขารู้สึกตื่นเต้นมากเลยที่ที่ได้ไปกับอาจารย์คุณสุข แล้วก็พี่น้องที่ไป บรรจุศพของอาม่าซอกกีที่ศิริราชนะคะ วันในวันที่ น่าจะวันศุกร์ใช่ไหมคะ แล้วก็ หลังจากภารกิจที่โรงพยาบาลที่ที่พี่วาดเขาเขาได้ทำงานที่นั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเขาก็ไป ร่วมกับอาจารย์ แล้วก็ญาติพี่น้องครอบครัว ปรากฏว่า เขาก็ก็เห็นญาติพี่น้องก็มีความรู้สึกว่า เขาก็เศร้าโศกเสียใจสูญกับการสูญเสียเป็นธรรมดานะคะ แล้วก็มาเที่ยงคืน ตอนกลางคืนก็ได้อธิษฐานต่อพระเจ้า อยู่ๆพระวิญญาณของพระเจ้าก็ให้พี่วาดฝันเห็นอาม่า อาม่าซอกกีซึ่ง ซึ่งพระเจ้าเปลี่ยนกายอาม่าไปแล้ว ซึ่งเป็นความสว่าง เป็นความที่สวยงามสดใส แต่ว่าในอารมณ์ตอนนั้น พี่วาดบอกว่าจำอาม่าได้อยู่ว่าเป็นอาม่า นั่งอยู่บนเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่บนที่สูง แล้วก็มีที่นั่งให้นั่งแต่ละคนเรียงลำดับไปนะคะ พอพอตอนกลางคืน ฝันเสร็จซึ่งไม่ใช่ความฝันหรอกคุณทรเขาก็รู้จักตื่นตื่นเต้นนะคะประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งดูนาฬิกาสิตีหนึ่งสิบเก้านาทีอยากทุนหาคุณทรจะแย่แล้วอดใจที่โทรไม่ไหวก็ช่วงเช้าอีกวันหนึ่ง ก็โทรมาหาแต่เช้าเลยค่ะเรายังไม่ทันที่จะไปทำภารกิจอะไรเลยตอนเช้ายังหน้าตายังก็โทรมาแล้วค่ะบอกคุณทร อดใจที่จะเจอคุณทรวันอาทิตย์ไม่ไหวแล้วจะคุยวันนี้เลยเพราะไม่เคยฝันอะไรที่แปลกประหลาดแบบนี้ที่เป็นความ Amazing เจออาม่าซอกกี พระพระเจ้าให้เห็นแล้วก็ในเหมือนเป็นในสถานที่แห่งหนึ่งก็จะมีคนร้องเพลงอาม่าก็ปรบมือร้องเพลงนมัสการพระเจ้าอยู่ บนบนสวรรค์ นะคะแล้วก็เห็นบอกว่าพี่วาดแอบดูอาม่าก็หันมายิ้มยิ้มให้โบกมือให้ แล้วก็ในสถานที่แห่งนั้นเป็นความร่มรื่นเป็นความร่มเย็นมีความสุขอย่างมากค่ะเป็นความที่สดชื่นไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อนเลยคุณทรมันเป็นยังไงแล้วในสถานที่แห่งนั้นมีคนร้องเพลงมีคนดีดอะไรที่มันใหญ่ๆน่ะ มันเป็นอะไรเราก็เลยบอกว่าพิณเขาคู่เหรอพิณเขาใหญ่พิณเขาคู่เหรอเป็นเป็นกีตาร์นะลักษณะกีตาร์นะ แล้วก็บอกว่าในพระคัมภีร์พี่ว่าไปอ่านนะมันจะมีลักษณะนั้นแล้วเป็นสวนสวยงามมีเด็กผู้ใหญ่เดินไปเดินมา เขามีความสุขกันจังไม่เคยฝันแบบนี้อย่าโทรมาปลุกตั้งแต่ตีหนึ่งแล้ว เขาเขาด้วยความตื่นเต้นนะคะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็หนุนใจพี่วาด บอกว่าให้พี่วาดมามามาเป็นพยานกับพี่น้อง ค่ะกับเพราะว่าครอบครัวนะเราเรารู้ว่าการสูญเสียเป็นยังไงเราก็อยากจะให้กำลังใจและหนุนใจพี่น้องครอบครัวว่าพระเจ้าแล้วอาม่าไปอยู่ที่แผ่นดินสวรรค์จริงๆเหลือแต่เราเราอาม่ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็อาม่าอธิษฐานเผื่อเราอยู่ทุกๆคนนะคะเราพี่น้องเนี่ยเราต้องรับใช้พระเจ้าอย่างที่อย่างที่อาม่า เป็นพยานให้เราเป็นพยานส่วนตัวกับทอนนะคะแล้วทอนก็ได้มีโอกาสคุยกับอาม่าซึ่งซึ่งซึ่งประทับใจไม่หายในวันนั้นยังไม่ได้ขอบคุณอาม่าเลยที่เราทำกับข้าวด้วยกันอาม่าก็ต้องบอกว่าอาม่าต้องรีบ ค่ะอาม่าต้องรีบ รับใช้พระเจ้านะคะอยากให้พี่น้องหนุนใจพี่น้องทุกๆคนเนี่ยเพื่อเพื่อที่จะรีบทำงานแล้วก็รับใช้พระเจ้าอย่างที่อาม่านะคะยังไม่ได้ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็จะไปขอบคุณอาม่าที่สวรรค์แล้วก็ไปขอบคุณแล้วก็กอดนะคะขอบคุณพระเจ้าขอบคุณอาม่าด้วยเช่นกันแล้วก็ขอบวันนี้ขอบคุณพระเจ้าเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะที่วันนี้ขึ้นมานี่ไม่ใช่จะมาเป็นอะไรนะจะมาพูดถึงความสุขที่พระเจ้าประทานให้อย่างมากมายอ่ะ สิ้นปีนี้คิดว่าตัวเองจะไม่มีโอกาสไปไหนแล้ว พระเจ้าให้ลูกชายมาพาไปเที่ยวและลูกชายก็ดีมากอะวันสองวันนี้ดูแลแม่อย่างดีแล้วก็มีความสุขเลยถึงพระเจ้ายังไม่เรียกเขาเข้ามาในพระนิเวศนะแต่ แม่กับวรรณาก็เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยแม่จะเห็นเขาในพระนิเวศพระเจ้าแน่นอนเพราะว่าแม่ไปเที่ยวแม่ก็มีความสุข แม่ปวดขานะวันนั้นน่ะ ที่ไปส่งแม่ซอกกี้กลับมานึกว่าไม่ไหวแล้วบอกพระเจ้า ถ้าลูกไม่ไหวพรุ่งนี้ลูกไม่ได้ไปกับลูกแน่ๆเลยลูกจะทำยังไงขอบคุณพระเจ้าตื่นเช้ามาโอ้โหแข็งแรงปักๆเลย <laughs> ไปกับลูกโอ้โหไปเดินไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แต่ขอบคุณพระเจ้านะพอกลับมาถึงตอนเย็นก็ อธิษฐานบอกว่าวันนี้ก็ต้องให้ขาแข็งแรงพรุ่งนี้ได้ไปต่อนะพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเช้ามาก็ให้มีกำลังก็ไปทั้งวันเมื่อคืนลูกเอากลับมาส่งเมื่อเช้าเขาบอกเขาไม่ไหวแต่เขาจะส่งแม่แล้วเขาจะกลับไปนอน ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยที่พระเจ้ารักเราแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างขอบคุณที่ยังมีโอกาสได้รับใช้พระองค์นะไม่ว่าเล็กๆน้อยๆก็ทำไป มากตามกำลังที่ตัวเองมีก็ทำขอบคุณพระเจ้าจริงๆค่ะขอบคุณ
เป็นพยานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแม่ตอนที่แม่ป่วย เป็นคน แม่ก่อนจะป่วย เอ้ยแม่ตอนที่ป่วยแม่ ก่อนจะเสีย พวกเราลูกสาวสามคนเนี่ยผลัดกันคนละคืนต้องเฝ้าแม่ นี่เนี่ยเป็นคนกลัวคนที่ใกล้จะตายที่สุดเลย คืนนั้นนะแม่เรียกทั้งคืนเลย เรากลัวมากเลย เราก็นอนคุมโปงไม่ยอมลุกเลย ตื่นขึ้นมาอาม่าก็บอกว่า เมื่อคืนนี้เรียกทั้งคืนทำไม หลับยังไงไม่ตื่นบอก โอยใจโอยใจ โอเกีย โอเกีย แล้วก็เลยบอกอาเจ้บอกว่าเจ้ต้องหาคน มาเฝ้าแล้วไอ้คนที่มาช่วยดูแลคนป่วยอ่ะ ว่าอยู่คนเดียวไม่ได้นะคืนไหนอามาอยู่กับอามาแล้วเกิดอามาก็ตายคืนนั้นนะโอ้จะทำยังไง เพราะว่าอามาก็อยู่ที่คลินิกไง แล้วคลินิกนะทั้งคลินิกก็มีเรากับอามาสองคนเองอะ แล้วก็อยู่มาวันนึง อามาก็มาตายเอาคืนที่ฉันน่ะอยู่เวรพอดีเลย บอก ตายวันไหนก็ไม่ตายคนอื่นเขาเฝ้าก็ไม่ตายมาตายเอาวันที่เราอะ อยู่เวรพอดีเลย ทีนี้พอดีมีคนเฝ้าแล้วไงเราก็ไม่อยู่ในห้องนอนอ่ะเราก็ลงมานอนชั้นล่าง ลงมานอนชั้นล่างพอสักตีสามไอ้คนเฝ้าก็วิ่งลงมากด ไอ้ก็กดกิ่งก่อน เราก็วิ่งขึ้นมาดูเราบอกทำไม อาม่าขาดใจละแค่นั้นแหละ ฉันวิ่งหนีเลยอ่ะ ฉันวิ่งหนีลงมาอยู่ห้องข้างล่างไอ้คนเฝ้ามันก็ตกใจอ่ะมันก็กลัวใช่ไหมมันก็วิ่งลงมาอยู่กับเรา ทำไงก็เลยโทรไปบอกอาเจ้เจ้อาม่าก็ไปแล้วนะ เพราะพี่น้องเขาก็เริ่มเริ่มมา ก่อนที่พี่น้องจะเริ่มมาไอ้คนที่เฝ้าอ่ะก็บอกกับเราว่า พี่เมื่อกี้ตอนสักสี่ทุ่มกว่าห้าทุ่มอ่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งนะ แต่งชุดสีขาวหมดทั้งตัวเลยมาเดินอยู่ รอบเตียงอ่ะตั้งนานเนี่ยแล้วฮะ มีใครที่ไหน ไม่มีใครเข้ามาแล้วนะเพราะว่าพวกคุณปิยวัฒน์พวกอะไรที่เขามาเยี่ยมตอนสามทุ่มกว่า เขาปักกลับไปกันหมดทุกคนแล้วคลินิกก็มีเธอกับฉันนะสองคนเองแล้วก็อาม่า แล้วฉันน่ะเป็นคนถือกุญแจ ก็ไม่มีใครเข้ามาเลยนะ ก็เลยไอ้คนเฝ้าก็ไม่รู้หรอกว่าใครพอหลังจากนั้นเราก็เลยรู้ว่าอ๋อ คนที่ แม่เราก่อนจะเสีย ทูตสวรรค์น่ะมายืนรอรับแล้วใส่ชุดสีขาว มายืนอยู่ตั้งนานแต่ไม่กล้ายังไม่ได้บอกเขาหรอกเพราะว่าถ้าบอกเขาก็คงกลัวน่าดูเลยนะคะก็ ก็ให้รู้ว่าเออคนเราที่เชื่อพระเจ้าเนี่ยก่อนที่จะ จากโลกเนี้ยทูตสวรรค์มายืนรอรับแล้วนะคนที่เชื่อพระเจ้า ค่ะ
เป็นตัวแทนที่เด็กที่สุดแล้วกันนะครับ ก็ ตัวเองก็อยากขอบคุณพระเจ้าแล้วก็เห็นถึงพระคุณพระเจ้าที่แสนยิ่งใหญ่ในปีที่ผ่านมาในหลายๆเรื่องเลยนะครับและคิดว่า ถ้าอาม่ายังอยู่อาม่าก็คงเป็นหนึ่งคนที่ขึ้นมาขอบคุณพระเจ้าให้พวกเราได้ฟังด้วยกัน ครับพระเจ้าดูแลชีวิตอาม่าอย่างดีครับอย่างที่เราได้เรียนรู้จากชีวิตของท่าน เห็นถึงความตั้งใจในการรับใช้และเห็นถึงความรัก ที่เป็นแบบอย่างของพระเยซูแล้วตัวเองก็เป็นหนึ่งคนที่เรียนรู้จากอาม่าที่เราจะรักผู้อื่น มากๆเหมือนที่พระเจ้ารักเราครับเปอก็ เห็นพระคุณพระเจ้ามากมายรวมถึง พระคุณพระเจ้าในพี่น้องของคริสตจักรทุกคนนะครับเปอก็อยากจะขอบคุณความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้ามอบให้กับพวกเราทุกๆคนเลยไม่ว่าพวกเราจะเป็นใครพวกเราจะเป็น คนเล็กคนน้อยหรือว่าคนใหญ่คนโตแต่ว่าพวกเรามีความรักเหมือนกันแล้วก็ความรักเหล่านี้ที่ยึดมั่นพวกเราทุกคนไว้ในครอบครัวคริสตจักรแสงสว่างนะครับก็ ขอบคุณพระเจ้ามากๆที่พระองค์ทรง ดูแลชีวิตของเราทุกๆคนที่เราเหมือน จิ๊กซอว์ตัวเล็กๆที่มาต่อกันจนเราเป็นภาพที่สวยงาม ของคริสตจักรแห่งนี้นะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่าความรัก เหล่านี้เราจะยังคงมีต่อไปให้กับทุกๆคนแล้วก็ ครอบครัวหลายๆครอบครัวแล้วก็ยังมีการช่วยเหลือกันต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่างคนพระเจ้าเราก็คิดว่าอาม่าก็อยากเห็นพวกเรา รักกันพระเจ้าก็อยากเห็นพวกเรารักกันเหมือนกันแล้วก็ เราจะมีความรักนี้ต่อไปเพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกันก็ขอบคุณพระเจ้าครับ
อ่าพอดีลูกชายแย่งซีนไปนิดหนึ่ง <laughs> แต่ยอมครับยอมให้ลูกชายแย่งซีนการขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าในวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ก็อยากจะให้ชื่นชมยินดี เมื่อกี้ตั้งใจว่าอยากขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าสามข้อเพราะอาจารย์ให้สามนาทีนะครับแต่พอได้ฟังจากพี่น้องคริสเตียนที่มีนิมิตเห็นถึงอาม่าเนี่ยก็เลยจะแถมให้อีกหนึ่งข้อแต่ไม่รู้อาจารย์จะแถมเวลาให้หรือเปล่า <laughs> ก็ขอชื่นชมยินดีในข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าตรงที่พระเจ้าน่ารักกับคุณแม่ผมนะครับ พระเจ้าให้ให้ให้ ให้คุณแม่ผมได้อ่านออกเขียนได้ในอายุแปดสิบซึ่งพระเจ้ารู้ว่าคุณแม่ผมเนี่ยปรารถนาที่จะอ่านหนังสือได้บ้างนะครับพระเจ้าก็น่ารัก ทรงอนุญาตให้แม่ผมเนี่ยได้ได้ อ่านออกเขียนได้โดยผ่านพี่น้องคริสเตียนที่ที่ที่มาเขียนก็เลยทำให้คุณแม่ผมได้อ่านพระคัมภีร์ ได้นะครับ เป็นเป็นเป็นพระคุณเป็นพระคุณที่พระเจ้าให้ให้กับชีวิตชีวิตแม่ผมในในในโลกนะครับแต่พระคุณซ้อนพระคุณอีกอันหนึ่งก็คือว่าเป็นพระคุณที่ที่อนุญาตให้คุณแม่ผมเนี่ยได้รู้จักพระเยซูซึ่งแน่นอนครับก็คือได้ได้ได้ความรอดบนบนสวรรค์บนนั้นก็จะไม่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 เจ็บป่วยไม่มีทุกโศกใดๆอย่างที่น้องเขาขึ้นมาพูดให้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 ฟังเมื่อสักครู่นะครับนะครับนั่นเป็นเป็น ขอบคุณพระเจ้าในข้อที่หนึ่งนะครับ ส่วน ข้อที่สองที่ผมอยากจะขอบคุณพระเจ้าก็คือว่าพระเจ้า ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ก็คือพระพระพระเยซูคริสต์มาให้กับพวกเรานะครับแล้วพระเยซูคริสต์ก็อยู่รอบกายเราตลอดเวลานะครับจะเดินเคียงข้างเราจะหนุนใจเราตลอดเวลาโดยโดยสำแดงผ่านพี่น้องความรักของพี่น้องคริสเตียนของเรานะครับในวันงานของอาม่านะครับ มีพลังความรักที่พระเยซูมอบให้กับพี่น้องในพระคริสต์ของเรามาช่วยเหลือในงานของของอาม่านะครับ เป็นเป็นสิ่งที่ผมสัมผัสได้ว่าพระเยซูอยู่รอบกายเราจริงๆนะครับนะครับเป็นเป็นเป็นความรักที่พระเยซูส่งผ่านมาให้พี่น้องคริสเตียนได้ได้ได้ช่วยเหลือในงานในงานตรงนี้ผมขอบคุณพระเจ้าที่ที่ ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเหนือสิ่งใดในชีวิตของพวกเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณ อันที่สามก็คือว่าอยากขอบคุณครอบครัวของผมนะครับภรรยาของผมคุณตุ๊กตานะครับ ซึ่งจริงๆก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่พระเจ้าก็ประทาน พละกำลังของคุณตุ๊กตาให้อยู่เคียงข้างผมคอย ช่วยเหลือแล้วก็คอยให้ความละเอียดอ่อนหลายๆอย่างเข้ามาซึ่งณตรงนั้นผมเนี่ยก็ก็ความละเอียดอ่อนก็จะไม่ไม่ค่อยมีมากนะครับ ภรรยาผมก็จะ มี <laughs> ขอแถมนะครับเสียง ก็จะมีพระคำอยู่ข้อหนึ่งที่ที่เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนภรรยาได้ให้ไว้ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับอยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อเจ็ดนะครับก็คือคำว่ามิตรสหายก็มีความรักอยู่ทุกเวลา และพี่น้องก็เกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยากนะครับ ซึ่งเป็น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 อยากขอบคุณพระเจ้าที่ประทานครอบครัว ภรรยาที่น่ารักแล้วก็ลูกๆทั้งสามที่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 น่ารักให้ให้กับให้กับผมนะครับ ส่วนข้อที่สี่ขอแถมนิดนึงนะครับข้อที่สี่ก็คือว่าขอบคุณพระเจ้าที่ ประทานพี่น้องคริสเตียน บอก พยานคำพยานชีวิตให้ให้ผมได้ยินถึงอาม่าที่อยู่ บนสวรรค์นะครับนะนึกถึงพระธรรมวิวรณ์ขึ้นมาทันทีเลยว่ามี เสียงแตรอะไรต่างๆนะครับขอบขอบคุณพระเจ้าที่เราเราเราคุยกับพระเจ้า โดยเราไม่เห็นอยู่แล้วครับโดยเท่าเท่าเท่าที่เรียนมาจากพี่น้องคริสเตียนก็คือว่าถ้าเราอยากจะติดสนิทกับพระเจ้าก็คืออ่านพระคัมภีร์ใช่ไหมครับแล้วถ้าพระเจ้าพระเจ้าจะคุยกับเราตรงไหนพระเจ้าคุยกับเราก็ตรงที่ว่าสิ่งที่เราอธิษฐานเนี่ยถ้าพระเจ้าตอบนั่นคือ สิ่งที่พระเจ้าได้ได้พูดกับเราและนี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผม จริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ จะขอเป็นพยานให้กับ เฮียเฮียสมชายที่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 จากพวกเราไปนะครับจริงๆในนิมิตเนี่ยผมผมก็ฝันเห็นเฮียสมชายนะครับนะครับเดี๋ยวแต่แต่ว่าผมไม่ได้ฝันยาวเท่านั้น ในในในฝันเนี่ยผมเห็นเฮียสมชายมันมันเหมือนกับว่าผมเนี่ยถ่ายกล้องอยู่อย่างเงี้ยมุมภาพเป็นอย่างเงี้ยผมถ่ายอยู่แล้วแพนไปเนี่ยมีแต่ผู้ชายชุดชุดสีดำหมดเลยนะครับชุดสีดำแล้วกล้องก็แพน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 ไป มาถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมเห็นผู้ชายใส่ชุดขาวอยู่คนหนึ่งนะครับแล้วพอผมโฟกัสไปเนี่ยคือเฮียสมชายครับ นะครับเฮียสมชายใส่ชุดสีขาวสว่างมากเลยและเฮียสมชายก็ยิ้มให้ให้กับผมนะครับ แล้วก็มีอันหนึ่งนะครับเฮียสมชายเนี่ย พระเจ้าน่ารักคือชุดขาวที่เฮียสมชายใส่ไม่ธรรมดานะครับเป็นชุดขาวที่ตามสไตล์เฮียสมชายครับคือมีความอาร์ต <laughs> ก็ เวลาอาจจะล่วงเลยมานิดนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับจริงๆวันปีใหม่เราก็ต้องชื่นชมยินดีกับพระเจ้านะครับที่พระเจ้าประทานหลายๆอย่างให้ให้กับพวกเราที่เป็นพี่น้องในพระคริสต์ได้มีกำลัง มีกำลังใจ มีความสุขในใจเพื่อที่จะส่งต่อมาให้เป็นกำลังแรง ให้กับพวกเราที่ได้ได้มารวมกันรับใช้พระเจ้านะครับก็ขอรบกวนเวลาพี่น้องเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอ พระคุณ